เปลี่ยนสีแชท Messenger เปลี่ยนชื่อเล่นแชท ทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนธีมสีแชท Messenger และก็ชื่อเล่นนะคะสำหรับใครที่เกิดอยากจะเปลี่ยนสีแชทอย่างเช่นคนมีแฟนเนาะก็อยากจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินไปเป็นสีชมพูอะไรประมาณนี้ ถ้าหากเราพร้อมแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ Messenger ค่ะ จากนั้นพอเราเข้ามาที่ Message ให้ท่านผู้ชมเลื่อนหาแชทแชทนั้นที่เราต้องการเปลี่ยนธีมสีหรือว่าเปลี่ยนชื่อเล่น อ่าน้ำก็ได้แล้วนะคะ กดแตะเข้าไป พอเราได้หน้าตาแชทแบบนี้แล้ว ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตัว ไอ มุมบนขวามือ และจะเห็นคำว่าธีม จะเห็นคำว่าธีม แล้วเรากดไปที่คำว่าธีมค่ะ ทีนี้ก็จะมีธีมสีแชทให้เราเลือกมากมายเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องการสีไหนก็แตะไปเลย อย่างเช่น น้ำอาจจะต้องการสีชมพู ก็กดแตะไปที่สีชมพูค่ะ และเขาก็จะโชว์ตัวอย่างสีแชทให้กับเรา จากนั้นถ้าเราโอเคแล้วให้เรากดเลือก แชทของเราก็จะถูกเปลี่ยนจากสีน้ำเงินมาเป็นสีชมพู ต่อมาวิธีการเปลี่ยนชื่อเล่นนะคะ ทำเหมือนกันกดแตะไปที่ตัว ไอ มุมบนขวา และกดไปที่คำว่าชื่อเล่น กดตั้งชื่อเล่นค่ะ ถ้าตั้งชื่อเล่นตัวที่เป็นชื่อ Facebook ของเรานะคะ นั่นหมายความว่าจะเปลี่ยนชื่อเล่นเฟซของเรา แต่ว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อเล่นของแฟน หรือของคนอื่นก็ให้กดไปที่เฟซคนนั้น จากนั้นกดแตะหนึ่งทีค่ะ ลบออกแล้วก็ใส่ชื่อใหม่ ประมาณนี้ และกดตั้งค่าค่ะ ถ้าได้ชื่อที่เราต้องการแล้ว เพียงเท่านี้นะคะของเราก็สามารถเปลี่ยนธีมสีแชท เปลี่ยนชื่อเล่นแชทเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ